สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ POSHTOOL นะครับ วันนี้เราก็มาส่งลิฟต์นะครับ อันนี้เป็นคานล่างนะครับ วันนี้เราก็มาส่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้ก็กำลัง test การใช้งานนะครับ นี่ครับวันนี้ให้ลูกค้ากดนะครับ พื้นลูกค้าจะเอียงนิดนึงนะครับ เราได้ลองเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวห้าตันนะครับแขนเทานะครับอกหนานะครับแขนก็หนานะครับ นี่นะครับ ติดตั้งฟรีนะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมช่วงล่างนะครับ การวางคัสซีนะครับสำคัญ นี่นะครับ พี่นั่งล็อกเลยครับ นั่งล็อกตัวนี้พี่ นั่งล็อกนั่งล็อกเลย เราจะนั่งล็อกลงนะครับ นี่ก็นั่งล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น safety นะครับถ้านั่งล็อกเสร็จนะครับ นี่ครับวางคัสซีนะครับ ให้มันตรงนะครับนี่ครับ นี่ครับแขนนะครับอกหนานะครับแขนก็หนานะครับ นี่เป็นกระบอกเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่าช่างเอาลงหน่อยครับกด ลองเอาลงนะครับ กดขึ้นเลยพี่ กดขึ้นให้มันลอยโอเค ดึงล็อกซ้ายขวานะครับตัวนี้จะเป็นดึงล็อกสองข้างนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ดึงเสร็จก็ ความเร็วเราก็ปรับได้นะครับ แต่ผมปรับให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอแบบ smooth ก็จัดให้ครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าร้านลูกค้านะครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ครับอยู่เส้นราชบุรีนะครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อทางบริษัท POSHTOOL ได้เลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ